สวัสดีทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ BBOY Series ครับวันนี้เรากลับมาแล้วครับกับ BBOY Series วันนี้ท่าที่เราจะมาสอนนะครับเป็นท่าที่ง่ายมากๆแล้วก็เป็น basic แล้วก็พื้นฐานของท่าทั้งหมดเลยนะครับก็คือท่า Top Rock ครับท่า Top Rock เนี่ยไม่ยากนะครับเป็นท่าที่รู้สึกว่าน่าจะเป็นท่าที่ง่ายที่สุดเท่าที่ BBOY เคยมีมาแล้วนะครับ <laughs> ก็คือวิธีฝึกง่ายมากครับก็ให้เรายืนอย่างนี้ประมาณหัวไหล่หรือว่าเท่าไหร่ก็ได้นะครับแต่โดยส่วนใหญ่ก็ถ้าเวลาฝึกก็ประมาณหัวไหล่นะครับเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยให้เรายกขาขวาหรือขาซ้ายนะครับอย่างเช่นเราจะเปิดขาขวาก่อนก็ยกขาขวาขึ้นมาปึ๊บเสร็จแล้วใช่ไหมปึ๊บ แบะเท้าออกเห็นไหมคือยกปุ๊บ ดูแขนด้วยนะครับทำมืออย่างนี้ก็ได้อ่ะนี่ฝึกใหม่ๆผมก็ชอบทำกันอย่างนี้ ปึ๊บเห็นไหมเอียงตัวมานิดนึง แบะเท้าออกนะครับไม่ใช่อย่างนี้นะครับคือแบะเท้าออกอย่างนี้เห็นไหมปึ๊บ ปึ๊บเห็นไหมทำมืออย่างนี้ก็ได้ swag swag หน่อยทำมือแบบ swag swag หน่อย แล้วก็กลับมาท่าเดิมเสร็จแล้วก็ยกขาซ้ายเหมือนเดิมครับขาซ้ายทิ่มออกไปไม่ใช่แบบนี้นะครับ ให้แบะออกงี้เหมือนเราจะเตะบอลอ่ะ ปึ๊บ กลับเข้ามา ปึ๊บ กลับเข้ามา ปึ๊บ กลับเข้ามาเวลาเราเต้นกับเพลงนะครับจังหวะของเพลงมันจะมีอยู่ตึงตึงโป๊ะก็คือให้เราทำตอนที่มันโป๊ะนะครับตึงตึงโป๊ะตึงตึงโป๊ะนะครับแบบนี้ตึงตึงโป๊ะ ตึงตึงโป๊ะตึงตึงโป๊ะเวลาเราทำเนี่ยก็คือทำแขนยังไงก็ได้ครับให้มันเป็นสไตล์ของเราก็ได้ตึงตึงโป๊ะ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  ประมาณนี้ครับถ้าเราอยากจะให้มันดูมีความ professional มากขึ้นดูเป็น B-boy มากขึ้นให้เรากระโดดทีหนึ่งปึ๊บแล้วก็ top rock ตึงตึงโป๊ะ ขยับเข้ามากระโดดปึ๊บตึงตึงโป๊ะ หนึ่งสอง คึบ เห็นไหมกระโดดขึ้นมากลางขางี้แล้วก็ top rock ไปขวา ปึ๊บซ้าย ปึ๊บกระโดด แล้วก็ต่อมามันมีข้างหน้าแล้วก็ต้องมีด้านข้างด้วยนะครับจริงๆด้านข้างน่าจะใช้กันบ่อยก็คือแบบนี้เมื่อกี้เราแบะเท้าออกไปอย่างนี้ใช่ไหมครับสำหรับ top rock ข้างหน้าให้เราทำอย่างนี้ ถ้าเราจะขยับขวาให้เราขยับแขนทั้งสองข้างมาด้านซ้ายนะครับแล้วก็เหยียดขาออกไปไม่ใช่เหยียดอย่างนี้นะครับ ให้แบบเหมือนกับว่าเราเอียงขานิดนึงอย่างนี้ครับ ปึ๊บ คือแบบปึ๊บ เอียงตัวอย่างนี้นิดนึงปึ๊บแล้วก็กลับเข้ามาปึ๊บ ปึ๊บ ก็คือปึ๊บหนึ่งสอง สามสี่ ห้าปึ๊บง่ายมากครับสำหรับ top rock ด้านข้างก็เวลาฝึกก็ฝึกเหมือนกับพวกท่า top rock เดิมเลยก็คือเวลาเล่นเวลาเต้นให้เต้นให้ตรงจังหวะตึงตึงโป๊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 ะถ้าเราอยากให้มันเท่ขึ้นก็สะบัดด้านหน้าไปนิดนึงสะบัดขาด้านหน้าปึ๊บ อย่างเงี้ยครับแบบตึงตึงโป๊ะปึ๊บ ปึ๊บ โป๊ะ ปึ๊บ ปึ่มโป๊ะ คืออย่างนี้ครับ สลับเห็นไหม ดีดออกมาด้านหลัง เตะปุ๊บพร้อมกับสไลด์ขาเตะขาขวาปุ๊บพร้อมกับสไลด์ขาซ้ายปุ๊บวาง ปุ๊บปุ๊บวางเสร็จแล้วปุ๊บ ขาซ้ายก็จะไปเสร็จแล้วก็ขาซ้ายกลับมา ปุ๊บเตะขาซ้ายวางปุ๊บขาขวาก็จะไปด้านข้างอย่างนี้ครับ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5แล้วก็จะมีแบบ top rock แบบด้านหลังด้วยนะครับคือแบบนี้ตึงตึงโป๊ะตึงตึงโป๊ะตึงตึงโป๊ะก็คือเหมือนเดิมครับเหมือนกับ top rock ด้านหน้านะครับก็คือ1 2ทำเหมือน top rock ด้านหน้าก็คือแบบ แล้วก็เหยียบใช้ปลายเท้าแตะปุ๊บไม่ใช่แบบนี้นะ ให้เอาไปด้านหลังนะครับให้เอาไปด้านหลัง แต่เฉียงข้างนิดนึงเห็นไหมถ้าเป็นขวาให้เราเฉียงไปด้านซ้าย คือแบบ ปุ๊บเอียงตัวนิดนึง ปุ๊บ โป๊ะตึงตึง โป๊ะเห็นไหมปุ๊บหุบเข้าตอนกลางขางี้ปุ๊บกางแขนออกตอนที่ยืดแขนออกไป ยืดขาออกไปพูดผิดงี้ตึงตึงโป๊ะตึงตึงโป๊ะตึงตึงโป๊ะ เห็นไหมง่ายนิดเดียวก็ถ้าทำเป็นจังหวะก็จะแบบหน้า2ข้าง2แล้วก็หลัง2งี้ก็ได้หรือว่าหน้า3หลัง3ข้าง3งี้ก็ได้เงี้ยแบบตึงตึงโป๊ะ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 แล้วแต่เราจะ create ครับแต่ว่าหลักๆก็คือทำเหมือน basic ที่ผมสอนไปทั้งหมดเลยก็คือท่า top rock เป็นท่าที่ง่ายมากๆครับแล้วก็เป็นท่าที่คนส่วนใหญ่เนี่ยเวลาฝึกเนี่ยเขาก็ฝึกท่านี้ก่อนเป็นท่าแรกนะครับก่อนที่ท่า freeze ซะอีกประมาณนี้ครับสำหรับท่า top rock หรือว่าท่า footwork basic ของท่า b-boy นะครับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับแฮ่ ตึงตึงโป๊ะ ตึงโป๊ะตึงตึงโป๊ะตึงตึงโป๊ะ คลิปหน้านะครับเราจะมาสอนท่า Indian Step กันนะครับผมถ้าใครที่สนใจท่า Indian Step นะครับก็โปรดติดตามชมในตอนต่อไปครับกับ BBOY Series เจอกันครับ บ๊ายบาย Have a good day people.